4 นะครับของม.ขอนแก่นวันนี้เราก็จะ มาเรียนเรื่องของการทำสมาธิบำบัดนะครับถ้าตอนแรกคือเราให้คนไข้นอนหงายก่อนนะครับนอนหงายแล้วก็วางมือนะครับวางมือนะครับ วางมือแล้วก็หงายมือนะครับวางมือสบายที่สุดแล้วก็ให้คนไข้นะครับให้คนไข้ นอนนะครับหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลมนะครับหายใจโดยใช้กระบังลมหายใจเข้าลึกๆยาวๆเป่าออกทางปาก หายใจเข้าลึกๆ เป่าออกทางปาก สำหรับผู้ที่จะให้การรักษานะครับก็คนไข้ก็คือให้หายใจไปปกติต่อเนื่องอย่างนี้ไปตลอดการรักษาเลยนะครับหายใจผ่อนคลายเนาะ ทีนี้ผู้ที่ให้การรักษานะครับใช้น้ำมันนะครับน้ำมันหรือแป้งก็ได้นะครับน้ำมันหรือแป้งก็ได้อันนี้เราใช้น้ำมัน10สหายนะครับผลิตที่โรงพยาบาลนามนนะครับในการที่จะทำให้นะครับ ทีนี้เราทาไปให้มันจุดในจุดที่เราจะใช้ในการรักษาก่อนนะครับ แบบนั้นนะครับ โอเค นะครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเริ่มท่าที่1นะครับท่าที่1ก็คือให้ไล่จากหัวคิ้วขึ้นไปถึงโคนผมนะครับไล่ไป50ครั้งเบาๆใช้นิ้วชี้ก็ได้นิ้วชี้โอเคแบบนั้นนะ เบาๆนะครับ50ครั้งนะครับ เรายังให้คนไข้หรือ subject นะครับยังหายใจปกติอยู่นะครับตามที่เราสอนไปเมื่อกี้นะครับ ไป นะครับเราสามารถใช้ได้ในผู้ป่วยที่เป็นโรค ไมเกรนนะครับแล้วก็ใช้ได้ผู้ป่วยในเรื่องของ ต้องการนะครับลดปวดก็ใช้ได้ลดปวดต้นคอลดปวดหัวลดปวดศีรษะอย่างนี้ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ได้ร่วมกับผู้ป่วยที่เป็น palliative care หรือผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับเพื่อให้คนไข้มีอาการสงบแล้วก็นิ่งนะครับแล้วก็ไม่ปวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยที่มีการปวดนะครับอันนี้ก็คือใช้ได้เนาะ ถ้าใครอยากดูฉบับเต็มก็สามารถไปดูได้ในนะครับของอาจารย์ สมพรกันทรดุษฎีเตรียมชัยศรีนะครับซึ่งเป็นผู้ที่คิดค้นทฤษฎีนี้นะครับเรียกว่าสมาธิบำบัดนะครับทำ50 ครั้งนะครับต่อท่าอันนี้ท่าที่2ละนะครับท่าที่2ก็คือไล่จากหัวคิ้วนะครับไล่จากหัวคิ้วขึ้นมาแล้วก็มาถึงโคนผมอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะครับ50 ครั้งเบาๆให้ความรู้สึกเหมือนกับสัมผัสแบบเบาแบบนุ่มที่สุดนะครับ นี้50 ครั้งโดยที่ผู้ป่วยก็หายใจปกติเหมือนเดิมตามที่เราสอนไว้นะครับท่าที่2ละ นี่นะครับท่าที่2แบบนั้นนะครับ โอเค นี่นะครับ50 ครั้ง นะครับแล้วก็ จัดบรรยากาศนะครับให้ห้องแบบเย็นสบายนะครับเย็นสบายแล้วก็ให้คนไข้หายใจแล้วก็โล่งที่สุดนะครับแบบนี้ อันนี้น้องนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเป็นชั้นปีที่ 4 ปรึกษาในภาค มา ฝึกงานประสบการณ์ในภาควิชากายภาพบำบัดในโรงพยาบาลชุมชนนะครับวันนี้เราฝึกกันในทฤษฎีของการทำ SKT ร่วมกับการใช้ในการรักษาคนไข้เพื่อให้คนไข้หายนะครับได้เร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับเป็นทฤษฎีเพิ่มเติมจากบทเรียนที่เรียนมานะครับ อันนี้ครบ50 ยัง เนาะ นะครับถ้าเกิดว่าเราทำครบ5ท่าแล้วนะครับถ้ายังไม่ครบ 30-40 นาทีเราก็สามารถวนกลับมาท่าที่1ได้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ คนไข้หายใจเข้าลึกๆแล้วก็เป่าออกทางปากยาวๆผ่อนคลายนะครับ ส่วนผู้รักษาก็ให้การสัมผัสที่แผ่วเบานะครับแผ่วเบา โอเค นี่นะครับ แผ่วเบา โอเคครับ ต่อไปท่าที่3นะครับท่าที่3ก็คือไล่มาจากนะครับจากคางนะครับขึ้นมาเบาๆขึ้นมาข้างโคนหูขึ้นไปตั้งโคนผมแบบนี้นะครับโอเค แผ่วเบานะครับแผ่วเบา หายใจเข้าลึกๆเป่าออกยาวๆนะครับ สัมผัสแบบแผ่วเบา โอเคนะครับ ทฤษฎีการทำแบบนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มปริมาณโปรตอนในร่างกายนะครับซึ่งเป็นพลังงานบวกทำให้เราเย็นขึ้นนะครับแล้วอาการที่เราเป็นโรคที่เกิดจากความร้อนคั่งนะครับแล้วก็โรคที่เกิดจากการอักเสบนะครับแล้วก็การปวดต่างๆหรือแม้กระทั่งการลดความดันก็สามารถใช้ได้ในผู้ป่วยนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยที่เป็น upper extremity หรือ upper trapezius นะครับก็คือกล้ามเนื้อตรงบ่าตรงโคนคอต้นคอท้ายทอยอย่างเงี้ยครับหรือผู้ป่วยที่เป็นไมเกรนสามารถใช้วิธีการนี้รักษาร่วมด้วยกับการทำกายภาพบำบัดแล้วทำให้ป่วยหายเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ ท่าที่3นะครับ ทำต่อเนื่อง50ครั้งแผ่วเบานะครับแล้วก็ผู้ป่วยก็ยังหายใจต่อเนื่องปกติตามท่าที่เราสอนมาตั้งแต่แรกนะครับ ทำจนครบ50ครั้งนะครับ อันนี้เป็นท่าที่3อยู่นะ ต่อไปท่าที่4นะครับ ท่าที่4ก็คือไล่มาจากโคนผมฝั่งหนึ่งมาสู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะไล่จากโคนผมฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นท่าที่4ให้การสัมผัสที่แผ่วเบา ผู้ป่วยยังหายใจปกติอยู่นะครับ ยังหายใจท่าที่เราสอนไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ไล่จากโคนผมฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ให้การสัมผัสแบบไร้ทัชนะครับ เบาๆ ก็เราจะวนไปวนมานะครับ ให้ครบ50ครั้งนะครับ นี่คือท่าที่4นะครับ นะครับ กับการฝึกครั้งแรกของนักศึกษา สัมผัสแบบแผ่วเบา ไล่จากโคนผมฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ทัชยกโคนผมขึ้นมาเบาๆนะครับ ใช่ โอเค วนไปฝั่งหนึ่งปุ๊บนับเป็น1นะครับแล้วก็วนไปอีกฝั่งหนึ่งก็นับเป็น1ก็เป็น2ก็นับไปก็กลับมาเป็น3กลับมาเป็น4แบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ50นะครับแล้วก็จะเป็นเสร็จในท่าที่4นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้คนไข้นอนในท่าที่สบายที่สุดนะครับแล้วก็หายใจตามที่เราสอนไว้ตั้งแต่แรกนะครับก็คือหายใจเข้าทางจมูกให้กระบังลมนะครับยกนะครับแล้วก็เป่าออกทางปากยาวๆแล้วก็ผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะครับส่วนมือนะครับก็ให้วางท่าหงายมือขึ้นแบบนี้นะครับนี่วางท่าหงายมือขึ้นแบบนี้นะครับ โอเคแบบนี้นะครับ ทำไปเรื่อยจนครบ50นะครับ ถ้าเราอยากเอาไปฝึกที่เราก็ไปทำจริงๆนะครับเราก็สามารถเปิดเพลงให้แบบดนตรีบำบัดผ่อนคลายไปด้วยได้นะครับแล้วก็ให้สร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลายที่สุดนะครับตัวนี้ก็แต่ละคนก็จะถ้าเราฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีวิธีการที่ การให้พลังงานโปรตอนที่ออกมานะครับ ก็จะต่างกันขึ้นอยู่กับการส่งผ่านนะครับระหว่างคนไข้กับผู้รักษานะครับบางทีผู้รักษาสามารถ ส่งให้คนไข้ได้ถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่ามีกำลังการส่งที่มากพอนะครับนั้นแล้วอุณหภูมิมือแล้วก็การสัมผัสนะครับของผู้ให้การรักษานะครับก็มีผลต่อการส่งผ่านพลังงานโปรตอนให้กับคนไข้ด้วยเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ทำให้ครบ50ครั้งนะครับ อันนี้คือท่าที่4แล้วนะครับ ท่าที่4โอเคท่าที่4ต่อไปท่าที่5คือท่าอะไรครับท่าที่5เป็นท่ายกผมนะครับยกผมจับยกผมเบาๆนะครับจับยกผมกระตุกเบาๆนะครับให้ทั่วศีรษะเลยนะครับ ช้อนเข้าไปนะครับช้อนเข้าไปในผม ให้ทั่วศีรษะเลยเหมือนสระผมแต่ว่าเป็นการกระตุกเบาๆนะครับ ครับ ช้อนเข้าไปแล้วก็กระตุกเบาๆยังแต่ว่าก็ยังให้ผู้ป่วยสามารถหายใจได้เหมือนเดิมตามท่าที่เราสอนไว้นะครับ ช้อนแล้วก็กระตุกเบาๆช้อนเข้าไปใต้กระตุกเบาๆอันนี้50ครั้งเหมือนกันนะครับให้ทั่วศีรษะเลยนะครับ กระตุกเบาๆอันนี้คือท่าที่5คือท่าสุดท้ายแล้วนะครับช้อนผมแล้วก็กระตุกเบาๆเราสามารถทำ5ท่านี้นะครับตั้งแต่ท่าแรกจนถึงท่าที่5แล้วเราก็ลองใช้จับเวลาดูว่ามันครบ15นาทีมันครบ30นาทีนะครับหรือ40นาทีหรือยังถ้ายังไม่ครบนะครับก็ให้วนกลับไปท่าที่1ใหม่นะครับ ท่าที่1ใหม่จนกระทั่งว่าครบ40นาทีนะครับสามารถทำแบบนี้ได้ต่อเนื่องนะครับทุกวันนะครับเราสามารถใช้ได้วันละ1ครั้งนะครับหรือ2ครั้งไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าเราจะให้มันห่างกัน12ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับก่อนทำท่านี้ใหม่ นะครับ เขามีวิจัยแล้วนะครับท่านี้นะครับ SKT เขาเรียกว่า SKT 8 นะครับซึ่งสามารถใช้ในผู้ป่วยสโตรกก็ได้นะครับฝึกผู้ป่วยสโตรกได้ถ้า ผลวิจัยว่ามันเคยมีคนเอาไปทำต่อเนื่องกันอย่างน้อย1เดือนนะครับ1เดือนปุ๊บแล้วคนไข้นะครับมีการตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับสมองสามารถสั่งการให้โปรตอนนะครับไหลพล่านนะครับทั่วร่างกายมากขึ้นคนไข้ก็สามารถเพิ่มโอกาสในการที่จะฟื้นตัวของร่างกายได้เร็วขึ้นกว่าคนปกตินะครับที่ไม่ได้ทำท่านี้นะครับ แต่จริงๆผมสอนคนนักศึกษาเนี่ยก็คือเพื่อให้นักศึกษานะครับเอามาฝึกปฏิบัติแล้วก็ใช้ได้กับผู้ป่วยที่เป็นไมเกรนหรือปวดต้นคอกล้ามเนื้อบ่านะครับส่วนต้นหรือพวก upper trapezius พวกนี้ครับสามารถใช้ได้แล้วก็สามารถใช้ได้เพื่อลดอาการนะครับไมเกรนได้ด้วยนะครับ ให้ปวดหัวหรือแม้กระทั่งใช้ลดไข้ได้ด้วยนะครับท่านี้ สามารถใช้ลดไข้ก็ยังได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการเพิ่มปริมาณโปรตอน ให้กับร่างกายนะครับ วนกลับมา อันนี้คือครบ5ท่าแล้วนะครับครบ5ท่าเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถเพิ่มท่าจบได้นะครับอันนี้คือคิดเองนะครับเพิ่มท่าจบผมสามารถให้คนไข้ผ่อนคลายได้ขึ้นท่าเองนะครับก็คือใช้มือลูบผมนะครับแบบนี้ครับเหมือนเก็บผมนะครับเบาๆแบบนี้ไปสัก15ครั้งนะครับเป็นท่าจบเมื่อเราครบ40นาทีแล้วเราก็จบท่านี้ได้นะครับ เราก็ลูบผมเข้าไปจบนะครับเป็นท่าจบ คนไข้ยังหายใจในท่าที่เราสอนไว้ปกติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จบรูปผมไปเบาๆครับโอเค เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราสอบถามกันนะครับหลังจากที่ได้ฝึก SKT ไปแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ
มันโล่งขึ้นค่ะ
เอาความจริงเลยนะไม่ได้แบบว่าตามทฤษฎีนะ
ได้ค่ะ
มันเป็นยังไง
หนู มันโล่งๆอะค่ะแล้วแบบเหมือนก่อนหน้าเนี้ยคือแบบเราทำงานอะไรอย่างงี้มาทั้งวันแล้วเรารู้สึกว่าคอมันจะหนักใช่ไหมคะแล้วพอมาทำอันนี้แบบรู้สึกว่ามันเบามันเบากว่าก่อนทำอะค่ะ
อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวฝั่งนี้ดูบ้างอ่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะคือก่อนหน้านี้มึนหัวตอนนี้มันเบามันมึนน้อยลงค่ะยังมึนอยู่แต่น้อยลงแล้วก็
อ่า
รู้สึกว่าโล่งหัวสบายหัว
อันนี้คือยังไม่ครบคอร์สนะเพิ่ง15นาทีปกติมันต้องทำ30ถึง40นาทีต่อเนื่องนะครับทำต่อเนื่องปุ๊บแล้วที่สำคัญก็คือถ้าเราอยากให้คนไข้แบบคนไข้หายแบบหายดีขึ้นเลยครับดีขึ้นอย่างทันตาเลยมันคือมันทฤษฎีนี้มันสามารถเห็นผลแต่ครั้งแรกที่ทำเลยนะครับเห็นผลครั้งแรกที่ทำปุ๊บถ้าเราทำถูกวิธีก็คือตั้งแต่กระบวนการการจัดท่าคนไข้หายใจตามที่เราบอกจริงๆครบตามคอร์สเลย40นาทีก็คือหายใจเข้าลึกๆให้หน้าท้องมันให้พองขึ้นนะครับแล้วก็ตอนเป่าออกก็คือให้กระบังลมมันยุบลงไปแล้วก็เป่าให้คลายที่สุดแล้วก็ทำให้ สภาวะหนึ่งเย็นสบายสองการถ้าสามารถเปิดเพลงแบบเบาๆร่วมด้วยได้นะครับแล้วก็ทำท่าให้มันถูกต้องก็คือการทัชของผู้รักษามีผลมากเลยนะมีผลต่อการรักษาของคนไข้มากเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับการรักษาเวลาเราจบคอร์สการรักษาถ้ามันมีเวลามากพอแล้วจบด้วยคอร์สการ SKT 8เนี่ยคือเยี่ยมมากเลยคนไข้จะ relieve pain ได้เร็วมากขึ้นเลยนะครับ pain scale จะลดลงประมาณ3 ถึง 4 เลเวลเลยนะในการรักษาของวันนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือการใช้ทาง SKT แล้วเราก็จะจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเราจะให้นักศึกษาทำสลับกันอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรักษาเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ <laughs> ตรงไหนสลับกล้องก่อนโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับของชนา ชาแนลนะครับไว้เท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อืม